สวัสดี มิตรรักแฟนครัวทรมานใจ มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อครับ เชฟบ้าบอลหนุ่มหน้ามนคนหล่อๆผู้เก่าอีกแล้ว มื้อนี้สิมานำเสนอเมนู ข้าวแลง แห่งคืนวันจันทร์อันแสนสิวุ่นวาย เป็นกำลังใจให้หลายๆคนเด้อเหตุการณ์เหตุงานสู้เขาสู้เขาเด้อ ลูกอีสานมื้อนี้ สิแม่น ซุปผักติ้ว ผักติ้ว มีผู้ใดรู้จักบ่ฮู้หมดแหละเออมันยังสูสีบ่ฮู้เด้อนี่เออผักติ้วอันนี้สิเทิงยอดมันเทิงดอกผมเอาไปต้มไปแล้ว อันนี้กระเทียม บักพริก แล้วก็หอมแดงผมเอาไปคั่วแล้วก็มาตำกันที่กล้ามาเฮ็ดอีกสองชั่วโมงก็บ่แล้วอีกคือเขาเออ เดี๋ยวเลี้ยงบอล ลาลิกาสเปนมื้อนี้ บาซ่ากับลาโยเดี๋ยวจะมา ก่อนอื่นตำซะก่อนเดี๋ยวมันสิเหงาบ่ได้ตัดต่อคลิปตำบักพริกตำนี่ไว้แล้ว อันนี้สิใส่เนื้อปลาไปนำเป็นปลาดุก ผมสิบ่ใส่ปลาทูเด้ผมบ่มัก มักอยู่นั่นล่ะว่าแต่สิไปอีกเมนูอื่นแต่ว่าอันนี้สิเป็นปลาดุกปลาดุกย่างคือเด้ เฉียมอ่างนวลซะก่อนเดี๋ยวที่นี่ ตำปลาดุกใส่น้ำแบบไปแบบรวดเร็วเลย เออ ปลาแต่จะปลาดุกกับพ่อแห้ง ผมต้มผักติ้วหน่อยโพดไหม บ่แม่นดอกว่าผม เอาไว้กินหลายๆมื้อไปย่างตลาดห้ามัน บ่มีขายอีก ผู้อยู่บ้านได้กินด้วยกันบ่ นี่ แนะนำเลย มื้อนี้สิแม่นซุปผักติ้วใส่บักหอยจูบ signature มันอยู่นี่ บักหอยจูบเนี่ย ตำปลาไปแบบรวดเร็ว โอ้แบบเป็นแขนผมบ่ได้ต้มน้ำปลาแดกไหม ผักติ้วลงใส่โอ้ไปแบบไวๆเลย โอ้บ่หน่อยเด้นี่บ่หน่อยเด้นี่ ลาลิกามื้อนี้นัดตกค้างวันจันทร์ บาร์เซโลนาหรือบาซ่าเฮานี่แหละ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนลาโยบาเยกาโน บุเดแฮนดิแคปหลายหลาย ผ่านได้บ่บุ หลายวัดกะพิจารณาเอาเด้อ ผมให้ทัศนคติซื่อๆจะได้ผมกะ บาซ่าทั้งใจทั้งมันเตะได้บ้านเจ้าของความล่ะ แต่ว่าตารางคะแนนจังไดบุ มักโอ้เริ่มแหลกแล้ว ปรุงบัดนี้นี่บ่มีอิหยังหลาย อันดับแรกก็สิแม่นปลาแดก <laughs> ปลาร้าปลาร้า มักเรื่องปลาแดกสิเป็นหยัง ทับพี่อยู่ไสทับพี่ทับพี่อุ้ย ปลาแดกปลาแดกกระปุกเก่าอดีตรักไหปลาแดกเฮ้ย คันบ่ต้มนี่มันก็สิบ่แข็งบ่ผมมักแข็งๆจังซี่ล่ะครับเดี๋ยวใส่ก็สิ จักหน่อยเดี๋ยว ผมบ่มักปลาแดกต้มแหม ผมว่ามันบ่ได้ถึงรสชาติบ่ว่าผมมักกินดิบกินหยังเด้ แต่ผมก็มักกินดิบแล้ววะแต่มันงัวนี่ก็สิใจนี่บ่อยาก จูงเขาบักนาวหาดใส่หลังมันจูงเขาเลยนี่โอ้ยคิดในใจสมงัวสมงัวบ่ได้เอาเอาแล้วล่ะ ยืมมาเล่นในเรื่องมุกปลาแดกแล้ว น้ำปลาแกะสลากออกอีกแล้ว <laughs> เจียว ใส่ เค็มเออ เออน้ำปลาปลาแดกมีเท่านี้ ขาดบ่ได้คือเราพอยีสู้เฮาเดี๋ยวบ่ใส่ตั้งแต่มาเขากับเขาละซองนี่ อีกแล้ว จัดไปเออบ่หลายดอกเนี่ย จะได้กะ โอ้ยแซ่บอีหลีโอ้หอมหอมป้าโตบ่ได้กินตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพุ่นเด้ครับเมนูนี้ คิดคิดฮอด คิดฮอดเลย อดีตตั้งแต่เป็นเด็กน้อย เฮ็ดยามใดคิดฮอดคุณแม่นวล ดวงจิตทุนแม่ผมเองนี่แหละแม่ใหญ่นี่แหละแต่เพิ่นเลี้ยงมาแต่น้อยเอิ้นเพิ่นแม่คุณแม่นวลดวงจิตตุนเป็นแม่ของเสือใหญ่ดวงจิตตุนนี่แหละเออ เหลือไว้ ผักติ๋วยังเหลือ เออ เหลือไว้เสียดายเหลือเดี๋ยวเอาใส่จักหน่อยเออ ซิกเนเจอร์มันอยู่นี้นี่ คือบอกหอยจูบนี่แหละมาเห็นงานอยู่ชลบุรีก็ได้กินเด้ของคือยังอยู่บ้านอยู่ทางบ้านได้กินอยู่ทางทางนี้บ่ว่าเด้อ เออ ซุปซุปผักติ้วใส่บักหอยจูบ เชฟบ้าบอลครัวทรมานใจเฮ็ดได้ทุกเมนูครับอีหลี อยู่ในหัวมีเป็นล้านผู้ใดอยากเฮ็ดจีบแข่งกับผมมาเลยครับ <laughs> ทานให้อีกแล้ว หยอกโอ้ยลืมใส่ผักอันนี้ก็สิแม่นหอมผักชีอิหยังผักมีหยังในตู้เย็นใส่อย่างเดียว ป๊าดแต่มื้อนี้ก็สามเมนูแล้วเด้อ แต่ก็อย่าลืมบาร์ซ่าเด้อ ลาลิก้าสเปนคืนนี้ ป๊าดถุงหอมอีหลี โอ้ สุดยอดเลยป๊าดถูกที่เรียกว่าหน่อยๆบ่แม่นเด้เนี่ยหลาย นี่แหละครับ สูตรเฮ็ดง่ายๆลูกอีสาน อยู่ง่ายๆกินง่ายๆ ใช้ชีวิตให้มันง่ายๆครับ ผู้ใดสิว่าเดี๋ยวเฮ็ดหยังเฮ็ดลงไปหรอกครับเออนวลวานแมวดอกมึงกี่บัวกูได้เอาอีกแล้วนักเลงอีกแล้วเออ พอใจยังเฮ็ดลงไปที่สำคัญอย่าสร้างปัญหาให้ผู้ใด อย่าสร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใดแล้วก็ไผก็อย่าสิมาสร้างปัญหาให้เฮาเหรออย่าสิมาสร้างความเดือดร้อนให้กูเออ เรื่องเงินอยากเฮ็ดหยังเฮ็ดลงไปเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับชีวิตเป็นของเฮาใส่ทุกมื้อทุกเว้น ทุกวันให้มีความสุข เต็มที่กับชีวิตรสชาติชีวิตที่เป็นจังไดให้มันอยู่กับเฮาวันเด้อเออมีความสุขทุกคนครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิต แต่ละมื้อแต่ละเว้น เจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ